เมืองได้ทั้งเมืองเขาทำได้ยังไงลองไปดูภาพ เมืองฮุยโจวเลียนแบบเมืองฮาลสตัดในออสเตรีย นี่คือฮุยโจวนะฮะ และท่านผู้ชมดูเมืองฮาลสตัดของจริงนะ นี่ฮะ
โอ้
นี่ฮะอันนี้คือฮุยโจวอันบนฮาลสตัดของออสเตรียของจริงในข้างล่าง ไปดูเทียนจินทางตอนเหนือของจีนเลียนแบบแมนฮัตตันสกายไลน์ในสหรัฐ นี่ฮะ ของจริงเนี่ยอันนี้ แล้วลองเทียบกันดู เทียนจินเลียนแบบแมนฮัตตัน นี่ฮะน้องไบรท์
อืม
ก๊อปเมืองเลยอะ
ค่ะ
ทาวเวอร์บริดจ์ของลอนดอนเวอร์ชั่นเมืองซื่อโจว อ้าวดูฮะ
อ๋อนี่เมืองซื่อโจวเป็นแบบนี้
ทาวเวอร์บริดจ์ของจริงอ้าวลองดูฮะ
โอ้โห
แล้วลองเทียบกันดูฮะ
เหมือนกันเลย
ก๊อปทั้งเมือง นี่ฮะ คองชอง แชปเปิลฉบับก๊อปปี้ในเมืองเจิงโจวมณฑลไหหนาน
อ่าเป็นแบบนี้นะ
แล้วไปดูคองจองแชปเปิลของจริงในฝรั่งเศส นะฮะอ้าวแล้วเทียบกันดู <laughs> สุดท้าย หอไอเฟลที่หางโจว
ฮะหางโจวก็มีหอไอเฟล
และหอไอเฟลที่ปารีส
ตายแล้ว
แล้วเทียบกันดู นี่ฮะ เขาเรียกว่าอภิมหาก๊อปปี้ เรื่องเราเช้านี้แปดนาฬิกายี่สิบหกนาทีได้กลับมาครับ